90% แล้ว อยากให้น้องที่รอสอบตอนนี้นะคะ ดูตัวอย่าง คนนี้ไว้นะ เนี่ยเขา ทำแบบทดสอบนะ ทุกวันเลย 2-3 ชุดนะคะ อ่านหนังสือ แล้วก็ ไปวิ่งมาด้วยนะ แทบทุกวันเลยนะคะ ใครที่แบบเพิ่งสอบครั้งแรกนะ หรือใครที่สอบหลายครั้งแล้ว แล้วตกพละตลอด พี่ว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ดีนะคะ ที่ทั้งอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมตัวเตรียมร่างกายให้ดีนะ ในการวิ่งถ้าใครที่เป็นนักกีฬาอันนี้พี่ว่าสบายๆ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ เป็นขับไรเดอร์หรืออะไรที่แบบ ไม่ได้ออกกำลังกายประจำอ่ะ ไม่เคยได้วิ่ง ไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตประจำวันปกติอ่ะ พี่ว่ามีหอบมีเป็นลมกันได้นะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอนะคะ แต่ว่าถ้าถัดไปเป็นเดือนมิถุนา ก็ประมาณ หลังประกาศมิถุนากรกฎาประมาณกรกฎาน่าจะสอบร่างกาย ก็ น่าจะอากาศคงไม่ร้อนขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้นี่โอ้โห ต้องมีคนเป็นลมกันบ้าง เมื่อปีที่แล้วพี่จำได้เลยนะ ที่พี่ไป ที่ภาค6อ่ะ ที่สนามกีฬากลางนะคะ ตัวอย่างง่ายๆคือแฟนพี่อ่ะ มันบอกว่าวูบเลยอ่ะ คือหลังจากวิ่งจนครบใช่ไหมเวลาทันพอดีอย่างเงี้ย พี่ก็ไปหาไม่เจอ แต่ว่าเจอคนอื่นที่เป็นลมนอนอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ หลังจากเข้าเส้นชัยแล้ว พี่ก็รอรอรออยู่ๆโทรกลับมาบอกถึงบ้านแล้ว มีคนไปส่งที่บ้าน เขาบอกเขาหน้ามืด แล้วไปนั่งอยู่ข้างรถใครก็ไม่รู้แล้วเขาพามาส่ง ฝึกซ้อมให้ดีนะ ถ้าคิดว่าครั้งนี้ หลายๆคนครั้งนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะ บางคน 26 บางคน 27 เข้าไปแล้วนะคะ ด้วยความที่มันเลื่อนมานะ ผมอยากแนะนำครับ น้องๆครับ ถ้าทำวิชาไหนไม่ได้ข้ามไปก่อน เน้นวิชาที่ตัวเองถนัดครับ ทำให้ดีที่สุด ของผมทำวิชาจำได้เยอะ แต่วิชาคณิตอังกฤษได้ไม่เยอะก็ติดครับ สู้ๆ ผมอ่านวันละ1ชั่วโมง เห็นไหม วันละ1ชั่วโมงเองไม่ได้เยอะ แต่ต้องอ่านทุกวันนะ ไม่ใช่ว่าอ่าน1วันเว้นไป5วันแล้วก็มาอ่านใหม่มาขยันใหม่ อ่านเรื่อยๆ อ่านเรื่อยๆ ไม่ต้องเยอะ ตอนพี่สอบพี่ก็ไม่ได้อ่านแบบตะบี้ตะบันอ่านนะ ของตำรวจนะ แต่ว่าถ้าของอย่างอื่นเหมือนที่พี่เรียนนิติ อันนั้นน่ะพี่ก็อ่านโหด เพราะว่า มันเป็นการเรียน การเรียนเนี่ยเวลาวันจะสอบเนี่ยเราจะอ่านอย่างโหดมาก แต่การสอบเข้าแบบเนี้ย พี่ไม่แนะนำเลยให้อ่านโหดๆ เพราะว่า เราต้องเตรียมตัวมาดีๆ แล้วก็อ่านเรื่อยๆ อ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆจำค่อยๆจำได้นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นที่แบบต้องไปโกง ต้องไปเสียตังค์ ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ พี่ปู เพื่อนพี่ปูหรือแฟนพี่ที่ว่ารุ่นน้องแม็กเนี่ย สอบด้วยตัวเองทั้งนั้น แล้วก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมาจากไหนเลย ไม่ได้แบบจบโรงเรียนอันดับหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ก็บ้านๆธรรมดาเลยอะ เด็กจบปวช แต่ด้วยความขยันมุ่งมั่นมันก็จะทำได้นะ และยิ่งนักเรียนนายสิบนะคะ คะแนนไม่ได้สูงเท่าอำนวยการ ใครที่อยากจะติดแล้วแบบรอบนี้รอบสุดท้าย ไม่รู้มาหรือเปล่านะ น้องเต้ย น้องเต้ยอยู่ไหม เดี๋ยวคุยเรื่องน้องเต้ยก่อน น้องเต้ยทักมาบอกพี่ปูผม ถอดใจดีไหม เต้ยอย่าถอดใจนะจ๊ะ โอกาสดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือ ของเต้ยอะลงบชน.อันเดียวกับน้องเลย บชน.ซึ่งบชน.อัตราส่วนไม่ได้มาก ถ้าใครท้อนะไปดูอำนวยการเลย เขาแข่งกันอัตราส่วนเป็นร้อย และดูตอนนี้เขายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะจ๊ะ อย่าไปท้ออ่านมัน เหลือเวลาอีกตั้ง เป็นเดือน เดือนสองเดือนนู่น อ่านแล้วก็ไป ฝึกพละซะนะ เนี่ยน้องแม็กก็ตอนนี้ฝึกงานอยู่เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้ว ตอนนั้นผมสอบวิ่งตอน 10 โมงเช้าอากาศร้อนมากครับพี่ปู ของภาคอื่นพี่ไม่รู้นะว่าจะเหมือนภาค6หรือเปล่า แต่ของภาค6อ่ะใครมาก่อนได้วิ่งก่อน ไม่เกี่ยวว่าเราลำดับที่เท่าไหร่นะ ก็ไปให้เช้า เราก็จะได้เสร็จตอนเช้านะ แบบไปได้วิ่งแรกๆเลยยิ่งดีนะ มันยังไม่ร้อน อากาศร้อนก็เป็นผลมากนะคะ อย่าประมาทว่ายน้ำกับวิ่งนะครับ ตกม้าตายกันเยอะ ของว่ายน้ำเนี่ย คนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว อันนี้พี่ไม่ห่วง แต่ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเพิ่งมาหัดว่าย 7 วันอย่างเงี้ย รอสอบติดแล้วเดี๋ยวไปหัดว่ายน้ำอย่างเงี้ย ไม่แนะนำเลย ต้องหัดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าพอว่ายน้ำไม่เก่ง ว่ายน้ำไม่เป็น ตื่นเต้นบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวมันไม่ทันนะ แต่ใครว่ายเป็นอยู่แล้ว อันนี้พี่ไม่เป็นห่วง พี่ว่ามันทันอยู่แล้วเวลา ตั้งเยอะนะ ของว่ายน้ำ แต่วิ่งเนี่ยน่าเป็นห่วงเยอะ จากที่เห็นแล้วก็จากที่ลองวิ่งเอง พี่ก็ไม่ไหว แนะนำหนังสือหน่อย นี่เลยค่ะ เล่มนี้ก็ได้ อันนี้พี่ปูทำเอง ติดต่อมาได้นะจ๊ะ ดี ขายของนิดนึงนะ ช่วงนี้ลูกกำลังโตนะคะ ทำงานหน่อย อันนี้ของพี่ปูเองนะคะ มีเป็นแบบ อีบุ๊กด้วยนะ อีบุ๊กก็คืออ่านใน iPad เขียนอะไรได้เลยในนั้นนะคะ อีบุ๊กเนี่ยจะเป็น 399 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่มแบบนี้ 590 ส่งฟรีนะคะ แล้วก็พี่ปูก็จะให้นี่ไปด้วย เป็นดินสอ พี่ปูให้คนละแท่งนะคะ ใครที่สั่งซื้อเป็นหนังสือมานะ จะส่งไปพร้อมกับหนังสือนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจก็ได้เนาะ